อ่ะสวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Pokemon Steam กัน ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมารีวิวตัวละครใหม่กัน สักหนึ่งตัวแล้วกันสำหรับวันนี้เนาะก็เดี๋ยวจะเป็นตัวในส่วนของอ่า One Piece นะครับที่เข้ามา collab กับโปเกมอนนั่นเอง เดี๋ยวเป็นตัวอะไรติดตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Pokemon Steam นะครับรับชมคลิปอื่นๆของเกมนี้ผ่านในส่วนของ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้เลย แล้วก็ติดตามข่าวสารดีๆนะครับผ่านในส่วนของแฟนเพจ Pokemon Steam ได้เลยนะฮะก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะครับ รวมถึง มีการอัปเดตแล้วก็ชี้แจงกันแบบ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ตอบกลับกันอย่างรวดเร็วมากๆนะฮะสำหรับเพจนี้อ่ะโอเคก็ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับอ่าเป็นตัว นะครับ ลูฟี่นะครับร่างนิกะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนึง อ่ะก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับ มา อัปเดตพร้อมกับ patch ล่าสุดนะฮะแล้วก็มี วางจำหน่ายตรงช่องตัวละครตรงนี้นะครับ ก็หนึ่งตัวราคานะครับอ่า สองพัน coin นะครับ มีวางขายแค่สามวันเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ในสามวันนี้ผมจะรีวิวให้ครบแปดตัวแล้วกัน แต่ว่าวันนี้เอาไปก่อนหนึ่งตัวนะฮะก็คือตัวนี้ เป็นลูฟี่ร่างนิกะนะครับ ก็ผมปั้นคร่าวๆนะ ไม่ได้แบบปั้นสุดนะครับ ก็คร่าวๆเลยก็คืออ่ะ ตัวนี้ก็ปั้นเลเวลหนึ่งร้อยสามนะครับ ก็ใส่ rune ให้ครบแล้วนะฮะ ประดับก็เป็นขั้นส้มเนาะ ขั้นส้มขั้นแดง อาวุธก็เต็มที่แล้วนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้รีติดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทะลวงตรงนี้ก็เป็นระดับส้มก่อนนะ ส่วนดาวเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยอัพแค่ สิบสอง ดาว เพราะว่าผมแค่จะปลด passive ของ ultimate สิบเอ็ด ดาวเท่านั้นนะครับ มันจะมีการปลดที่ เจ็ด ดาวก่อนนะครับ ปลด พี วี พี เจ็ด ดาว พี วี พี สิบ ดาว แล้วก็ สิบเอ็ด ดาวเนี่ยเป็น ultimate ถ้าไม่ตายเนาะ ส่วน skill ก็อัพถึง หนึ่งร้อยสาม นะฮะ แต้มพยายามไม่อัพเราไม่อัพนะครับตรงนี้มันได้น้อย ศักยภาพอัพไปบ้างไปบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิปนะครับ ก็ใส่กับ rune นะฮะ โอเค เราไปดูกันในส่วนของตัวละครตัวนี้กันก่อน เราไปดูกันที่โปเกเด็กเนาะ ก็มีเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ตัวนี้เลยนะครับ ก็พลังอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ถ้าดูจาก status เนี่ยเหมือนจะเป็นโจมตีสายเวทนะครับ Special Attack นะ เป็นสายโจมตีเวทนะ ก็ speed รวบรวมนะครับ ก็ได้ปลด speed ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ speed นะครับ ปั้นนะ ไอ้ status ในการปั้นก็กายภาพ สามจุดเก้าสอง ตัวนี้ก็ข้ามไปได้ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ในส่วนของ skill นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ยังไม่มีระบบ ชะตานะชะตายังไม่ได้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวจะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามาอ่ะเราก็มาดูกันตัวนี้นะครับเขาเป็น ตัวละครนะครับ ประเภทธาตุไฟนะครับ กับธาตุน้ำแข็งนะครับผสมกันนะ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของนิสัยนะครับก็ให้ดูตรงช่องที่เป็นกรอบสีแดงนะฮะอย่างผมเองเนี่ยก็ได้เป็นนิสัยโบรนะฮะก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถเล่นไปต่อได้เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนนิสัยหรือสับเปลี่ยนนิสัยก็ได้ที่หลังนะครับตรงนี้ไม่ใช่จุดน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับก็ทำการล้างให้ได้สามสิบเอ็ดให้หมดเลยจริงๆเราล้างแค่ห้าอันก็ได้นะครับในส่วนของ เอ ที เค เราไม่ต้องล็อกก็ได้ถ้าเกิดว่าเรากดได้จริงๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสายกายภาพเนาะ ส่วนทะลวงตรงนี้ก็ทะลวงถึงขั้นสีส้มนะฮะดาวก็ อัพถึง สิบสองดาวเบื้องต้นไปก่อนนะฮะ ต่อมานะครับเราไปดู skill กันนะฮะ skill นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill แรกเลยเป็น skill ไฟนะฮะ ก็ skill แรกนะครับก็เป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะฮะ ตัวลูฟี่นะจะทำการหัวเราะนะครับพร้อมกับโจมตีศัตรูเป้าหมายเดี่ยวนะฮะสร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมตรงนี้ ก็ถือว่าโจมตีไม่ค่อยแรงนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยนะฮะ skill สองครับ ก็ ตัวลูฟี่นะครับจะทำการ โจมตีใส่เป้าหมายนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบอ่ามาแล้วครับ skill สองเนี่ยจะจะเริ่มมี ซี ซี แล้วนะครับก็ถ้ามองจากตัวเนี้ยนะครับ skill มันเหมือน skill สายโจมตีเนาะ ตีเสร็จแล้วได้ critical เนี่ยมันเป็นสายอื่นไม่ได้นะครับนอกจากสายโจมตีนะ ต่อมานะครับ ultimate นะครับท่าไม้ตายเนาะท่าไม้ตายเนี่ยนะครับเขาจะตีศัตรูเฉพาะแถวหน้านะครับ front row enemy ก็คือแถวหน้านะอ่า ก็คือตีสามตัวหน้าแหละนะครับ ก็จะใช้การเคลื่อนที่นะครับที่คาดเดาไม่ได้โจมตีศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีศัตรูแถวหน้านะครับ ความต่อเนื่องนะครับจะไม่เสถียรนะความแรงของมันจะไม่เสถียรนะครับความเสียหายสุดท้ายอาจจะไม่คงที่นะครับ อาจจะเพิ่มเป็นสองเท่าหรือลดลงก็ได้นะครับตรงนี้นะก็ต้องระวังให้ดีเราไปดูกันว่ามันสวิงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกสิบเอ็ดดาวนะครับมันจะเพิ่มในส่วนของ damage ที่เราได้รับลงเนาะน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ ส่วน passive อันนี้จะเป็น passive นะครับที่เอาไว้ใช้เพิ่ม damage พี วี พี นะ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น ลดความเสียหายในการเล่น พี วี พี สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อมา passive ของตัวมันเองเนี่ยนะครับเมื่อโจมตีนะครับความเสียหายสุดท้ายนะครับของทักษะจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์นะฮะโดยความผันผวนของอารมณ์ของมันจะอยู่ช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากความเสียหายดั้งเดิมนะครับก็ให้เรานะครับอัพขั้นต่ำคือแปดดาวนะฮะแปดดาว passive ตัวนี้นะครับจะทำงานนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ enchant effect enchant enchantment นะครับอ๋อสถานะมันไม่ไม่คงที่เนาะ ก็อาจจะสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะอย่างน้อยก็คือคุณจะต้องปลดล็อกนะฮะ ถ้าเน้น พี วี พี นะครับ ต้องปลดล็อกรู้สึก พี วี พี จะเป็น เจ็ด ดาวกับ สิบ ดาวเนาะ พี วี พี คือ เจ็ด ดาวกับ สิบ ดาว ส่วน แปด ดาวเนี่ยจะปลด passive ติดตัวที่เป็นเรื่องอารมณ์ความโกรธนะฮะ ส่วนถ้าไม่ตายคือ สิบเอ็ด ดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราเล่นแค่ สิบเอ็ด ดาวก็พอนะครับสำหรับตัวนี้ ศักยภาพก็คืออัพเบื้องต้นนะครับอ่ะในส่วนของชิปแล้วกันนะครับ ในส่วนของชิปเนี่ยผมจะใส่เป็นชิป คล้ายๆกันกับเจ้า Mewtwo Y นะฮะ ก็จะใส่เป็น Fire Dance นะครับ Fire Dance สองชิ้นนะฮะ ก็เพิ่มการโจมตีนะ แล้วก็จะใส่ อ่า อ่าไฟโทษทีนะครับ Fire Dance สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็อีกสองอันเนี่ยจะใส่เป็น นี่ก่อนนะ อ่ะผมใส่ Fire Dance หมดเลยนะครับ หรือเราจะใส่เป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ที่มันเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกัน เนี่ยเป็นพวกของ Lone Wolf ก็ได้ เราจะใส่ Lone Wolf สอง แล้วก็ Fire Dance สี่ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดซะนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ rune เนี่ยผมจะใส่เป็นอ่า rune หายนะนะครับ rune หายนะสามชิ้นนะ เพิ่มอัตรา cri นะ เพราะว่าตัวนี้แน่นอนตีเน้น cri อยู่แล้ว แล้วก็จะมี rune สงครามตรงนี้นะครับ เอาไว้เพิ่มโบนัส พี วี พี Damage นะครับ แล้วก็อีก rune นึงเนี่ยนะครับ จะเป็น rune โจมตีนะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน buff ต่างๆภายในเนี่ยเราก็เน้นนะครับ อ่า stat ด้านในเนี่ยที่มันมีสี่แถวเนี่ย เราก็เน้นที่มันเพิ่มพลังโจมตีแล้วกันนะฮะหลักๆ ถ้าเราเน้นพลังโจมตีหมดก็ได้นะครับ แต่ของผมอ่ะมันได้มามันอาจจะมีพวกพลังป้องกันโผล่มาบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเน้นพวกพลังโจมตีเยอะๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดซะตรงนี้ ส่วนอาวุธเนี่ยผมใส่อาวุธชิ้นนี้นะครับ ใส่เป็นดาบตรงนี้ครับ ตีบวกเจ็ดนะ อ่า ใส่ดาบตัวนี้ นี่ครับ ตีบวกเจ็ดเลเวลหกสิบนะ ก็คือโหดมากดาบนี้นะครับ อย่างแรงเลยนะตรงนี้ อ่ะ ก็ส่วนเครื่องประดับก็อัพเป็นสักเก้าสิบห้าก่อนละกันนะครับ ของมันพอดีว่าของมันหมดพอดี อ่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู อ่า ในฉากต่อสู้กันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นเล่นด่านนี้ดูนะครับ
มาลอง
ดูความแรงความสามารถของ skill กันหน่อยนึง หลังจากที่เราอ่าน skill กันมาแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย เวรกรรมไม่ทัน อดเลย อ่ะ เดี๋ยวเริ่ม skill แรกก่อนก่อนแล้วกัน skill แรกครับ ตีเป้าหมายธรรมดานะครับหูแรงอยู่นะ ตีแล้วหายเลยอะ ตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี ซี ซี นะ ultimate เลยเหรอ โอเค ultimate ตีแถวหน้านะครับ โอเค กี่เปอร์เซ็นต์ว่าสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ป่ะ โอ้แอนิเมชันดีอยู่ เออ มีแอนิเมชัน ดีกว่าตัวพวกดราก้อนบอลพวกวันพีซนะ ไอ้พวกดราก้อนบอลกับนารูโตะ อ่ะ ขอดู skill สองหน่อยอยากเห็น skill สองตีแถวหน้านะครับ แต่ว่าตีเป้าหมายเดียวแต่ตีแถวหน้า skill สองตีก็ได้ critical ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้จะตีได้ไหม อือหือโดนตบเข้าไป เฮือ Ultimate ครับแถวหน้า ตีหน้าตีติดสองตัว กาเบสกับโซโลอาร์คน่าจะตายคู่อะ damage แรงอยู่นะครับ ultimate อะแรง แต่ไม่เห็นตัวเลขเฉย แต่แรงอะสัมผัสได้ว่ามันแรง เพราะว่า ผมยัด ของที่เป็นสายโจมตีทั้งหมดเลยแล้วก็พลังล้านหนึ่งน่าจะพอสู้ได้ นะ damage แรงนะครับ แต่ไม่ขึ้นตัวเลขเฉยแต่ผมมาแค่อยากรู้เฉยว่าไอ้ที่มันเขียนว่าสวิงอ่ะ มันสวิงยังไงไง แบบรอบนี้ตีห้าล้าน รอบต่อไปตีสามล้านนี่เหรออะไรเงี้ย เพราะมันสวิงอยู่ที่แปดสิบถึงร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันไปถึงร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ส่วนกากสุดก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คืออาจจะตีไม่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย อย่างแต่ก่อนตีล้านหนึ่งก็อาจจะติด แปดแสน ตีล้านหนึ่งก็ปาไปล้านห้าอะไรเงี้ย สมมุตินะ ถ้าดูตามอัตราส่วนของ skill เปอร์เซ็นต์ที่มันบอกนะ อ่าตีไม่เข้านะเนี่ย skill หนึ่ง skill หนึ่งมันเบามากนะครับ skill หนึ่งของลูฟี่เบามากเลย ผมแต่รู้สึกว่า skill สองมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ถ้ามันถ้ามัน cri นะ นะ skill สองนะถ้าเกิดมันมัน cri มันจะตีแรงมาก เพราะว่ามันต้องตี skill สองเพื่อได้ cri ก่อน แต่ skill หนึ่งไม่ค่อยอยากให้ตีเท่าไหร่แต่ skill หนึ่งก็ต้องก็นั้นก็ต้องตีก่อนแหละ เพราะ skill สองมันมี cooldown ไง นะ skill หนึ่งมันเบา เบาแบบเบาสุดๆอะ ติดพิษนะเนี่ย อ่ะ ultimate เลยนะครับ เดี๋ยวเราตีแถวสองเอ้ยแถวแรก ตีสองตัวไปเลย น่าจะแรงอยู่ ultimate ถ้ามันติดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกสวิงนะ ตายอ่ะบอกแค่นี้ อ่าโอเค เหลือไอ ตัวไอตัวแลบลิ้นอ่ะ อืม โอเค เหลือกิวการ์ดตัวเดียวนะครับ น่าจะไหวอยู่ โหถ้ากิวการ์ดตีหกแสนเราก็ตีหลักล้านสบายๆอ่ะ เรียบร้อยครับ skill ไฟตีเหล็กสองเท่านะครับ เพราะว่ากิวการ์ดเป็นท่าเหล็ก ผมว่าตายเลยนะ ทีเดียวถ้าขึ้นแพ้ทางอ่ะ ไม่น่ารอด โอ้เกือบครึ่งหลอดนะ ถือว่าแรงอยู่ กิวการ์ดมันเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วด้วยนะฮะ ถ้าตีได้ครึ่งหลอดถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ ถ้าเป็นท่าธรรมดาก็หนึ่งในสาม ถ้าเป็น ultimate ครึ่งหลอด โอเค แต่ถ้า skill หนึ่งนี่เสี้ยวหลอดอะ skill หนึ่งไม่แรงนะ skill สองก็จะแรงอยู่ อ่ะเดี๋ยวจบด้วย ultimate แล้วกันสวยๆ อ่ะก็เล่นได้ครับ แค่ยังไม่เห็น skill เฉยๆไม่เห็น damage เลขเฉยๆ skill สอง skill ultimate แรงนะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละครเข้าใหม่นะครับ เป็น ตัวลูฟี่นะครับลูฟี่นิกะนะต่อมานะครับเราไปดูกันอีกตัวละครหนึ่งดีกว่านะวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวสักสองตัวดีกว่า ตอนแรกว่าจะรีวิวตัวเดียว เดี๋ยวบวกเพิ่มอีกตัวหนึ่งให้ เพราะว่ามันยังเหลือเศษอีกหกตัวนะก็จะแบ่งเป็นพรุ่งนี้สามมะรืนอีกสามเนาะน่าจะครบพอดีสามวัน นะตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นโซโลนะฮะก็เอามาเป็นคู่หูกันกับลูฟี่แล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นสายไม่ใช่สายดิเป็นธาตุ normal นะฮะกับธาตุน้ำแข็งใช่ป่ะมันใส่น้ำเหมือนน้ำแข็งเนาะ อ่ะก็ผมก็ดันพลังมาให้ใกล้เคียงกัน ประมาณสักเกือบล้านแล้วกัน เก้าแสนล้านหนึ่งประมาณนี้อ่ะเราไปดูกันในส่วนของ อ่าสายโจมตีของตัวมันเองก่อนแล้วกัน ก็เข้าไปที่โปเกเด็กนะฮะสำหรับโปเกเด็กตัวนี้ก็คือ โซโลโซโลพลังหกร้อยแปดสิบนะฮะพลังรวมนะ ก็โซโลนะครับ เหมือนพลังโจมตีเวทจะเยอะกว่ากายภาพเล็กน้อยนะแต่เหมือนจะได้สองสายก็มีปลดเรื่อง speed ด้วยตรงนี้ อ่ะเราไปดูกันในส่วนของอย่างอื่นกันบ้าง ก็เริ่มกันที่ อ่านิสัยนะครับนิสัยโซโลเนี่ยก็คือจะมี Modest Mild Quiet กับ Last นะฮะผมซึ่งตรงกับสายของมันนะฮะตรงนี้ โอเคเนาะก็เน้นทางด้านสายเวทนะเนี่ยถ้าแต่ถ้าดูจากตรงนี้คือสายเวทเลยนะฮะ อ่ะถือดาบนะแต่โจมตีสายเวทก็แปลกอยู่เหมือนกันโอเคก็อัพเต็ม max เลยนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่นะครับตอนนี้นะนะตอนที่ผมอัพได้ก็คือหนึ่งร้อยสี่ นะครับแต่ตรงนี้ก็เกือบเต็มนะขายอีกช่องนึงแต่ว่าขี้เกียจรีละนะฮะน่าจะประมาณนี้ก็สู้ได้อยู่ทะลวงตรงนี้ก็ให้เป็นส้มระดับสองก่อนแล้วกัน แล้วก็ดาวเนี่ยผมยัดไปประมาณอ่าสิบแปดดาวนะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ดาวประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill ก็อัพหนึ่งร้อยสี่หมดนะตรงนี้แต้มพยายามผมไม่อัพนะฮะแล้วก็ศักยภาพผมไม่ใส่สองนี้มันใส่แล้วมันได้พลังน้อยอ่ะเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับก็ skill ก่อนนะครับไปดู skill กันหน่อยรวดเร็วเลย skill หนึ่งนะฮะของโซโลนะฮะโซโลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นธาตุเหล็กเหรอขออภัยเหล็กเหรอเนี่ยมันเขียนว่าธาตุเหล็กอะครับ <laughs> มันคือธาตุเหล็กใช่ไหมผมขออภัยนะผมอาจจะพูดผิดนะเนี่ยอ่ะถ้าดูจาก skill คือมันเป็นธาตุเหล็กนะครับ ก็โจมตีใส่เป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายเป็น Special Attack จริงด้วยครับ Special Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่ม Damage ของมันเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบนะครับซ้อนทับกันได้สองครั้งก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะสาย Damage แน่ๆดูทรงและสายโจมตี skill สองครับธาตุเหล็กเหมือนกัน skill ธาตุเหล็กนะ อันนี้โจมตีเป็นเป้าหมายเดียวนี่โจมตีเป็นเส้นตรงนะฮะน่าจะเป็นแถวหน้านะฮะโจมตีเป้าหมายแถวหน้าเนาะ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พร้อมกับเพิ่มสถานะนะครับ Patience นะครับ Patience เนี่ยให้กับเป้าหมายแบบสุ่ม ให้กับเป้าหมายแบบสุ่มในฝ่ายของคุณเองอ๋อเป็นเพื่อนเหรอในฝ่ายพันธมิตรใช่ไหมทำให้เป้าหมายนั้นสามารถโจมตีได้หนึ่งครั้งโอ้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มความโกรธด้วยนะครับ โอ้เจ๋งดีว่ะแล้วก็ อ่า ความโกรธที่ได้รับ โดยเพื่อนร่วมทีมภายในสถานะ Patience เนี่ยจะถูกโอนถ่ายไปให้โซโลอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เจ๋งว่ะ โอ้คือมันเป็นสายโจมตีอ่ะดูจากทรงแล้วเหมือนโจมตีเลยเอ้า skill ultimate เป็นผ้ามังกรนะครับเป็นเหล็กมังกรเหรอเหล็กมังกรมันเหมือนตัวไหนวะ นึกไม่ออกนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันมันจะต้องมี skill เลย skill หนึ่งที่มันคล้ายๆกับโปเกมอนเนาะ Ultimate Skill เนี่ยนะครับ โจมตีเป้าหมายแบบเส้นตรงนะฮะ ก็น่าจะเป็นแถวหน้านะ โจมตีเป้าหมายสร้าง damage สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหเยอะกว่าลูฟี่เลย เยอะกว่ามากนะฮะ โจมตีเป้าหมายนะครับ ทำให้เป้าหมายที่ถูกโจมตีได้รับความเสียหายจริงนะ เป็น True Damage ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โหโคตรเจ๋งเลยครับ แล้วก็ความเสียหายโดยรวมที่ได้รับในรอบใหญ่จะสูงสุดถึง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดของโซโล เพราะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะให้โหดตีแรงๆเนี่ย ต้องยัด Special Attack ของโซโลเยอะๆนะ โอ้โห โหดจัดเลย แล้วก็จะมีปลดล็อก สิบเอ็ด ดาวด้วย ปลดล็อก สิบเอ็ด ดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ มันเขียนว่าอะไรวะ เหมือนมันจะมีการเปิด barrier ด้วยนะครับ แล้วก็ heal อะไร damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะวะ เหมือนทำ damage แล้ว heal เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นกันดีกว่า แล้วก็จะมี Passive พี วี พี นะครับ โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Passive ป้องกัน พี วี พี สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ Passive ติดตัวนะฮะ Passive ติดตัวเนี่ยก็คือ อ่า ความเสียหายที่ได้รับนะครับ อะไรเนี่ย โดยนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะถูกแปลงเป็นรูปแบบของนะครับ Passive Patience นะฮะ จะถูกสะสมในตอนจบรอบใหญ่นะครับ และรอบถัดไปโดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ จะเป็นการถ่ายโอนไปเพิ่มค่าพลังโจมตีกับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว มันก็จะเหมือน Ultimate เมื่อกี้ดิ โซโลจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ อ๋อ มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะ นอกจาก Patience เนี่ยก็จะมี Cooperative Battle Cooperative Battle เนี่ยนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมใช้การโจมตีแบบปกติ โซโลก็จะโจมตีประเภทเดียวกัน อ๋อ มีก๊อป skill ด้วยนะ เออ แล้วก็ทำให้นะครับ เป้าหมายไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้ อ่า ดีว่ะ เออ หรือ Counter Attack ได้ด้วยนะครับ เออ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill กันเลยดีกว่านะฮะ ในส่วนของ rune นะครับ ผมใส่ rune โจมตีเลยครับ ก็มี rune หายนะนะครับ rune หายนะสามชิ้น rune โจมตีสามชิ้น แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็น rune นี้ครับ จะเป็น rune สงครามสามชิ้นนะ เป็นสายโจมตีทั้งหมด แล้วก็ชิปนะฮะ ผมก็จะใส่เป็น Fire Dance สี่ชิ้นนะครับ เพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่ม cri นะฮะ แล้วก็ Lone Wolf นะ Lone Wolf สองชิ้น เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ แล้วก็ buff ต่างๆ ก็ตามที่เห็นนะฮะ ในส่วนของเครื่องประดับผมยัดถึงไปแค่เลเวลร้อยแล้วก็ตีบวกยี่สิบ แค่นี้เองพอนะฮะ แล้วก็ค่าค่าหัวใจผมไม่ได้อัพนะครับ หัวใจพยายามศักยภาพผมจะไม่เน้นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู damage จริงกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมเล่นทีละตัวก่อนเนาะ สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้เลย อ่ะ ลองดูนะฮะ อ่ะ ตัวนี้เลยนะครับ เก้าแสนสอง เมื่อกี้ลูฟี่ไม่มีเลข damage นะฮะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าโซโลจะมีเลข damage ไหม อ่ะก็เริ่มกันที่ skill หนึ่งก่อน skill หนึ่งที่แถวหน้านะครับ โอ้ นี่ไงตีเสร็จแล้วได้ status เพิ่มพลังด้วยนะครับเนี่ยมีรูปสัญลักษณ์ดาบขึ้นมาข้างบน ทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ สอง turn ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอดู skill สองหน่อย skill สองเนี่ยจะได้ buff ด้วยนะ โอ้มันเพิ่มความโกรธด้วยโอ้ตีเป็นเส้นตรงนะครับก็คือหน้าอ๋อตีเป็นเส้นตรงก็คือหน้าหลังนะครับเป็นเส้นตรงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็น row เนาะเป็นคอลัมน์เป็นตีแถวตรงนะครับโอเค โอ้โหคีจัดเลยหกแสน อ่ะดูท่าไม้ตายครับอ๋อท่าไม้ตายเป็นแถวหน้านะใช่ปะ โอ้ท่าไม้ตายก็เป็นเส้นตรงนะฮะหน้าหลัง โดนคู่เลยนะครับเมื่อกี้ผมดูเลขไม่ทันว่ะ อ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ตีไปสองแสนกว่า เหมือนจะตีแรงกว่าลูฟี่เยอะเลยนะครับและแม่งได้ buff พวก buff cri buff ความโกรธ เนี่ยมีมี เฮ้ยมันตี ulti เองเหรอ ใช่ไหมเหมือนมันตี ulti เองเลยว่ะ เอาใหม่ดิ นี่ตีต้านทานขนาดตีต้านทานแรงๆอ่ะ อ๋อมันมี true damage ห้อยท้ายด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมครับมันมี true damage ห้อยท้ายด้วยนะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะอ๋อผมไปตีอัตโนมัติโอ้โห อ่ะโอเค ให้เขาตีไปก่อน โอ้แต่ ulti แรงครับเนี่ยมันมี true damage ด้วยนะครับห้อยท้าย หรือมันเป็น damage ของฝั่งตรงข้ามวะ ไอ้ให้ดูใหม่ทีดีกว่า เอ้าผมเลือก auto แล้วเนี่ย แม่มือไปโดน <laughs> โกดักนะฮะ พลังจิต โอ้ยชิวๆ อ่ะ skill หนึ่ง สองแสนสามแสนเจ็ดนะครับ skill สอง แรงกว่าน่าจะห้าแสนอู้เจ็ดแสนครับ ultimate อะ ultimate น่าจะประมาณหลักล้าน อือหือล้านหกนะอ่ะถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงใช้ได้เลยเดี๋ยวขอดูอีกสักด่านนึงได้ไหม ดูไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูอีกด่านด่านที่มันเก่งขึ้นได้ไหม อ่ะไหวไหมลองดูดิ ไม่รู้ด่านนี้จะไหวไหมนะตัวเดียวเลยนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาเดี๋ยวเอาลูฟี่มาสู้ด้วยสักตัวหนึ่ง อ่ะ skill แรกครับโอ้โหต้านทานหมดเลยว่ะ ตีเจ้าตัวนี้ก่อนเจ็ดแสนแปดโอ้โหโคตรแรงครับ อ่ะตอนนี้ได้พลังโจมตีเพิ่มมานะครับโอ้ติดสถานะด้วย skill สองนะครับต้านทานก็ไม่เป็นไร โอ้โหล้านเจ็ดนะครับอ่ะ skill สาม skill นี้โดนตัดควบคุม อ่ะ skill นี้ อือหือล้านห้ามาครับ ulti เส้นตรงฟูดินแม่งโดนด้วยครับอือหือเจ็ดล้าน เฮ้ยมันมันแรงจังวะ โอ้โห โคตรแรง อ่ะเส้นตรง หน้าหลังแม่งโดนหมดอะครับห้าล้านโอ้โหตีโคตรแรงเลย เอ้าตีต่อครับอ๋อแม่งตีต่อได้ด้วยครับ ทำไมมันเหี่ยวแรงเหี่ยวเบาวะหรือว่าผมยังไม่ได้ buff เต็มที่แน่เลย เพราะว่าตอนที่ผมตีไปผมไม่ได้ตีแพ้ธาตุด้วยนะครับ เนี่ยตีธรรมดาก่อน skill หนึ่งก็เจ็ดแสน อ่ะตอนนี้มันได้ buff แล้วนะฮะผมขอดู skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง โดนครับ เออโดน เดี๋ยวขอดู skill หนึ่งอีกรอบดิ ก็ไม่ได้แรงเนาะแล้วทำไมรอบแรกมันเจ็ดแสนวะ อ่ะ โอ้เจ็ดแสนหก ผมว่าน่าจะเป็นที่ buff แหละแต่ว่าเราดูไม่ทันเอง หืออ่ะขอดู skill สองเนี่ยเน้นๆหือแปดแสนครับ skill หนึ่ง อืม โหอย่างเบาครับพอตีแกงก้าเบาอ่ะดู ultimate ดิ ผมว่า ultimate แรง อือหือ ultimate แรงครับ อ่ะเอาเงี้ยเอาเป็นว่าโซโลเหมือนจะแรงกว่าลูฟี่นะเพราะลูฟี่ก็ up ล้านหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าตีเบากว่า เนื่องจากพื้นฐาน skill แม่งเบากว่า ตัวนี้เยอะเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยถ้าเป็นลูฟี่เนี่ยจะตีเบากว่าเยอะเลยนะครับ ดูดิ แปดสิบร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบเองแต่ว่าถ้าเป็นตัวของโซโลเนี่ยจะตีแรงมากเลย โซโลเนี่ยจะตีเลยมา skill แรกก็ร้อยเองแล้วร้อยแปด สามร้อยสี่สิบนะแรงกว่าเยอะแต่ว่า skill โดยรวมเหมือนจะเป็นสายโจมตีทั้งหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามายืนคู่กันเท่ๆดีกว่า อ่ะ นี่ตัวนี้อืมโอเค จัดไปลงสักด่านหนึ่ง ขำๆนะครับด่านสิบเลยมาลุย สองตัวพลังล้านหกนะน่าจะสู้ได้อยู่เหมือนกัน ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงละ <laughs> เอามาลุย จัดไปเลยครับ skill แรกสยบก่อนเลยเอ้าผมลืมใส่ skill ให้ลูฟี่ว่ะเอ้ยลืมใส่ของให้ลูฟี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยไม่เป็นไรช่างมันถือว่าแรงอยู่ มันก็ตีทีเดียวตายนะแต่มันไม่เห็นตัวเลขเฉย อ่ะ ulti เลย ulti ของโซโลน่าจะอ๋อลูฟี่น่าจะตายเลยอ่ะ เพราะว่าลูฟี่อ่ะความแรงมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ passive มันอะ ถ้าอารมณ์ passive มันแรงมันก็ตาย แต่เรามองไม่เห็นตัวเลขแค่นั้นเอง ตัวหนึ่งไฟตัวหนึ่งเป็นเหล็กนะอ่ะมาเดี๋ยวตีทะลุไป อุ้มโอ้โหเจ็ดล้านครับโอ้โหแรงจริงเว้ย อืมโอเค นี่ผมว่าโซโลนี่แม่งใช้ได้เลยว่ะ อืม ลูฟี่อ่ะเบานะครับลูฟี่จะตีเบากว่า อือหือสี่ล้านเน้นๆเอาตีต่อเลยครับรออะไรอ่ะ ระหว่างนี้ก็ตีต่อไป เลือกตีต่อเนื่อง ก็ในส่วนของอ่า skill ของสวมใส่มันไม่ได้ชัวร์นะครับ เพราะว่าก็เพิ่งเคยลองเหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่มีนะครับเคยเล่นนะครับ หรือลองแล้วเนี่ยก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ ว่ามันควรจะเป็นลักษณะแนวไหนนะ โซโลมันตีตามลูฟี่นะเมื่อกี้เห็นปะ อืม โอเค ก็ไม่ยากครับ ผมว่าเล่นได้นะ ผมว่าเป็นตัวที่โอเคเลยทีเดียว คือตีมิวทูได้อะไรได้อะ แต่ลูฟี่อะเบา ลูฟี่ต้องเอาเปิด ulti อย่างเดียว อ่ะ ulti อย่างเดียวครับ โซโลเรียบร้อย ถ้าจะเอา damage เข้าหนักๆหน่อยก็ต้องเป็นโซโลครับ อ่ะ skill เนี่ยลูฟี่เนี่ยเหมือนจะเป็นสายโจมตีแต่เบาๆนะ ผมรู้สึกว่ามันเบากว่าโซโลนะ ถ้าเทียบกันเนี่ยโซโลโหดกว่าเยอะนะฮะ อ่ะอัตโนมัติไปเลยคูณสามจบอย่างรวดเร็ว อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ด้านช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ